ยินดีต้อนรับเข้าสู่เมดคาเฟ่ งานได้ไหมนะ3 4ชื่ออะไรคะ
Ryu_Kairi
ชื่อเล่นล่ะ
ริวเอง
คิดว่าตัวเองเป็นคนยังไง
เจ้าสัวถังกาว
วันเกิดล่ะ
13 เมษา
อายุล่ะ
มากกว่า9,000
เพศของคุณล่ะ
ใช่มั้ง
สูงเท่าไหร่
106
อยู่ที่ไหนเหรอ
อยู่ทุกที่ที่มีของกินอะ
จุดเด่นล่ะคะ
เสียงขำมั้ง
ไหนๆแล้วก็ลองพูดอะไรสักอย่างสิ
หิวข้าวโว้ย
ลงคลิปที่ไหน
บนเก้าอี้ค่ะ
ตอนทักทายพูดอะไร
ริวเองเดส
ตอนจากลาล่ะ
อ้าวบาย
โอชิมาร์กล่ะ
แมวใจฟ้า
แฮชแท็กล่ะ
Ryu_Kairi
fan art ล่ะ
ภาพริวหันษาภาคไข่คำ
fan name ล่ะคะ
อินน่ะ
สิ่งที่ชอบล่ะ
สีฟ้า
ของที่ชอบล่ะ
เงินค่ะ
ถนัดอะไรอย่างนั้นเหรอ
กินและนอน
ลองบอกรักสักหน่อยได้มะ
โอ้โหรักนะ
ชอบทานอะไรเหรอ
เนื้อ
ชอบดื่มอะไรเหรอ
นม
ชอบมังงะแนวไหนอะ
อะไรก็ได้ที่มีโชตะ
แนวอนิเมะล่ะ
อะไรก็ได้ที่มีโชตะ
เกมสุดที่รัก
อะไรก็ได้ที่มีโชตะ
เพลงที่ชอบล่ะ
เจป๊อป
ไม่ชอบอะไรเหรอ
ผีและเลือด
นับถือใครอยู่
ตาปูซัง
ความฝันของเธอล่ะ
รวย
ในตอนท้ายอยากจะพูดอะไรหน่อยไหม
สำหรับใครที่มาดูช่องนี้นะคะ ไม่ต้องถามหาสาระค่ะ กรุณาถอดสมองก่อนดูนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะ บ๊ายบาย